วันนี้จะมาซ่อมขาแว่น ครับแว่นตา ขามันหักไปนะครับเมื่อวานนี้ เลยไม่มีแว่นใช้ นะครับนี่ อุ้ย อันนี้ แว่นตายังดีอยู่นะครับแต่ว่าขามันหักไป ทีนี้ ผมก็หาวิธีหลายวิธีแล้วครับ จะขันน็อตตรงนี้ออกจะเปลี่ยนขาใหม่ จะเปลี่ยนขาทั้งสองข้าง แต่ก็ขันน็อตไม่ได้ ใช้ไอ้นี้ก็แล้ว สุดท้าย ก็คงจะต้องใช้กาว ทีนี้ถ้ากาวเอามาแปะอย่างนี้นะครับ กับกาว ระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้เอามาแปะกันเลยโดยใช้กาวประสานนั้นก็คงจะไม่อยู่ นะครับ ก็ ผมก็จะใช้ตัวนี้ช่วย เป็นท่อหดช่วยเข้าไปแต่ว่า ความหนาของมันจะต้องหนาออกมาสักหน่อยนึง ผมเลยคิดเอากระดาษทิชชู่ครับมาพับๆใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่ไว้ก่อน ทีละอย่าง ตัวนี้ใส่เข้าไปข้างในก่อนครับ แล้วก็เอาตัวนี้ มาแปะไว้ให้มันหนาขึ้น ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขา แว่น ที่ ซ่อมมาใหม่ๆใช้กาวร้อนนะครับ เป็นอันว่า ใช้ได้ตามปกติ แต่ มันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ